นี่ อยากรู้ไหมเห็นม้าดึงง่ายๆอย่างเงี้ยมันมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวม้าจะทำให้ดูนะวิธีการของม้าก็คือง่ายๆคือเวลาขวดเนี่ยที่บ้านเรามีเยอะๆแยะๆเนี่ยขวดเนี่ยเราก็เอามาตัดตรงก้นมันเลยนะตัดเสร็จแล้วม้าก็เป็นฝาไปเอาไว้กดอย่างนี้นะเห็นไหมอย่างนี้กดไปม้าก็เอาพลาสติกที่เราเหลือเนี่ยเราก็เอาถุงอีกใบหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปในนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พออันนี้เสร็จเราก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับเราต่ออันนี้นะ อันนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราต่อเรียบร้อยเนี่ยนะเราก็ยัดอันแรกเหลือปลายเอาไว้พอเหลือปลายไว้เราก็ใส่ลงไปใส่แล้วก็ดึงปลายออกมา ดึงปลายออกมาให้ไว้อย่างนี้ก่อนก็ยัดลงไป เสร็จแล้วก็เอาอันที่สองม้วนลงไปกับอันนี้ ทับลงไปให้ได้แบบนี้แล้วเราก็ยัดเข้าไปอีก แล้วเราก็ปิดฝาไป เวลาเราใช้เราก็แค่ดึงค่อยๆดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็ดึง นี่มันก็จะได้ออกมาอย่างนี้แล้วก็ดึงออกไปอย่างนี้ ก็เสร็จ เวลาใช้ก็สะดวกแล้วก็ทำให้ไม่รกวิธีนี้ลองไปใช้ดูเป็นคนทั้งรักโลกแล้วก็รักตัวเองในการเซฟเงินด้วยวิธีนี้ลองไปใช้ดู